หนังเริ่มต้นที่ชายแดนจีน ที่ซึ่งหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเหมย เดินผ่านจุดตรวจความปลอดภัย โดยถือกล่องข้าวสีสันสดใสอยู่ในมือ ต่อมาเธอกลับถึงบ้านที่ฮ่องกงและค่อยๆ แกะกล่องข้าวออกอย่างระมัดระวัง อาหารส่วนใหญ่ถูกทิ้งไป แต่เธอเก็บของชิ้นเล็ก ๆ ไว้หนึ่งอย่าง นั่นคือสิ่งที่ดูเหมือนเนื้อส้มที่เป็นเยื่อๆ เธอล้างมันในชามน้ำแล้วกินมันดิบๆเหมือนสัตว์ เช้าวันต่อมาอดีตนักแสดงทีวีชื่อคุณนายลีมาถึงย่านนี้ เพื่อค้นหาบ้านของเหมย หลังจากเดินหลงอยู่ในตรอกคับแคบ เธอก็หาบ้านเจอในที่สุดและได้รับการต้อนรับให้เข้าไปข้างใน ขณะที่ทั้งสองนั่งลง เหมยก็แกล้งถามแขกของเธอให้ลองทายอายุของเธอดู คุณหลี่จ้องมองเธออยู่พักหนึ่ง แล้วเดาว่าเธอน่าจะอายุราวๆสามสิบ แต่เหมยหัวเราะกับคำตอบนั้น และบอกว่าเธอแก่กว่านั้นมาก แก่จนทุกคนรอบตัวเรียกเธอว่าป้า ฉันรู้จักคนที่ถูกเรียกว่าป้าตั้งแต่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ เพราะงั้นมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก หลังจากนั้นเราก็ได้รู้เสียทีว่าจริง ๆ แล้วเธอมาที่นี่เพราะอะไร ครั้งหนึ่งคุณนายลีเคยเป็นดาราดัง ความงามของเธอคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และสามีของเธอก็รักเธอมาก แต่ตอนเนี้ยกาลเวลากำลังไล่ตามเธอทัน และเธอก็หวาดกลัวว่าจะสูญเสียทั้งความงามและความรักจากสามีไป คุณนายหลีได้ยินมาจากแหล่งข่าวของเธอว่าเกี๊ยวของป้าเหมยได้ผลดีกว่าเครื่องสำอางใด ๆ ในการทำให้ดูอ่อนเยาว์ลง เธอจึงอยากลองกินเกี๊ยวนี้ หวังว่าจะรั้งคุณหลีสามีผู้มั่งคั่งของเธอไว้ได้ ไม่นานนักเหมยก็เดินเข้าไปในครัวเพื่อเตรียมเกี๊ยว เธออธิบายว่าส่วนผสมลับของเธอไม่ได้แค่ช่วยให้ดูดีขึ้นเท่านั้น แต่มันยังหยุดความแก่จากภายในด้วย เหมยจึงใช้ความชำนาญทั้งหมดของเธอในการปั้นเกี๊ยวอย่างพิถีพิถัน เมื่อเกี๊ยวเสร็จแล้วเธอก็นำมาเสิร์ฟให้แขกของเธอ พร้อมเร่งให้กินตอนที่ยังร้อนอยู่ แต่ทันทีที่คุณนายหลี่กัดคำแรกบรรยากาศก็เงียบงันอย่างกระอักกระอ่วน เพราะรสชาติไม่อร่อย และเกี๊ยวลูกหนึ่งก็หล่นลงพื้น แต่เหมยที่ยังคงใจเย็นก็เก็บเกี๊ยวนั้นขึ้นมา และปลอบใจแขกของเธอ พร้อมกระตุ้นให้เธอโฟกัสที่ผลลัพธ์แทน คุณเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในหรือเปล่า ผู้คนเคยเจออะไรที่แย่กว่านี้เพื่อสิ่งนี้มาแล้ว เธออ้างว่าเกี๊ยวของเธอให้ความอ่อนเยาว์ที่เครื่องสำอางราคาแพงก็ให้ไม่ได้ เมื่อได้ยินคำพูดนั้น คุณนายหลี่ก็หลับตา แล้วเริ่มกินเกี๊ยวอย่างเอร็ดอร่อย ฉากเปลี่ยนไปที่คุณหลี่ซึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระหัวเราะและหยอกล้อกับผู้หญิงรอบข้าง หลังจากว่ายน้ำเสร็จเขาก็นั่งริมสระและรับการนวดจากหญิงสาวคนหนึ่ง พฤติกรรมของเขาเริ่มไม่เหมาะสม เมื่อเขาเริ่มจับต้องตัวเธอและพูดจาเชิงชู้สาว อยู่ๆเขาก็ทุบไข่ออก แล้วกินของแปลกๆที่อยู่ข้างใน คุณนายหลี่มองดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากหน้าต่างของเธอ เธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดกับการกระทำของสามี และสิ่งที่มันหมายถึงความสัมพันธ์ของพวกเขา ต่อมาเหมยไปเยี่ยมโรงพยาบาลและพบกับหมอคนหนึ่ง หมอคนนั้นยื่นกล่องให้เธอ แต่ก็บอกว่าเธอไม่สามารถจัดหาส่วนผสมนี้ให้ได้เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เหมยรู้สึกรำคาญเล็กน้อยกับเรื่องนี้ แต่เธอไม่พูดอะไรและเดินออกไปอย่างเงียบๆ วันถัดมาคุณนายหลีไปหาเหมยอีกครั้งเพื่อขอเกี๊ยวเพิ่ม ระหว่างที่คุยกันเธอถามว่าอะไรคือส่วนผสมลับ เหมยก็ตอบแบบสบายๆว่า เธอใช้เนื้อทารกในครรภ์คุณนายหลีคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องตลกชัดๆ จึงไม่ได้ถามอะไรต่ออีก หลังจากนั้นไม่นานเกี๊ยวก็ถูกเตรียมเสร็จ และคุณนายหลีก็กินมันอย่างเอร็ดอร่อย อืม ทารกในครรภ์ ฉากเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เราเห็นคุณหลีกำลังมีความสัมพันธ์กับหมอนวดสาวในโรงแรม เขาดูเหมือนจะเพลิดเพลินกับช่วงเวลานั้นมาก จู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์จากภรรยา คือคุณนายหลี สามีที่อารมณ์เสียจึงแต่งเรื่องโกหกขึ้นมาว่าเขากำลังยุ่งอยู่กับประชุมสำคัญ ต่อมาเมื่อเขากลับถึงบ้าน คุณนายหลีก็พยายามเรียกร้องความสนใจจากเขาอีกครั้ง เธอเสนอว่าพวกเขาควรใช้เวลาร่วมกันในโอกาสครบรอบแต่งงาน สิบห้า ปี แต่สามีกลับดูเหมือนจะมีแผนอื่น และบอกว่าเขาต้องออกเดินทางไปทำงานสำคัญอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าคุณนายหลีจะไม่รู้ว่าการเดินทางไปทำงานเหล่านี้คืออะไร แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อสามีเขียนเช็คจำนวนมหาศาลให้เธอ และบอกให้เธอไปใช้ชีวิตให้สนุก ถ้าทุกอย่างยังเป็นแบบนี้ต่อไป เธอจะสูญเสียทั้งสามีและชีวิตหรูหราที่มากับเขา คุณนายหลี่ที่เริ่มหมดหนทางมากขึ้น ตอนนี้เริ่มไปหาเหมยบ่อยขึ้น เกี๊ยวที่เธอเคยคิดว่าแปลกประหลาด ตอนนี้เธอกลับกินได้อย่างสบายใจ คุณนายหลี่ถึงกับเริ่มให้คำแนะนำเรื่องการทำอาหารให้เกี๊ยวน่ากินขึ้น เช่น อย่าลืมว่านี่คือทารกในครรภ์นะ ผ่านไปหลายวัน เหมยก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายในตัวลูกค้าของเธอ ผิวของคุณนายหลี่ดูแต่งตึงอ่อนเยาว์ขึ้น ริ้วรอยรอบดวงตาก็เหมือนจะจางหายไปด้วย แต่คุณนายหลี่ที่ใจร้อนอย่างมาก ก็ไม่อาจรอได้เป็นเดือนๆ เพราะเธอกลัวว่าจะเสียสามีไปก่อนหน้านั้น เธออ้อนวอนให้เหมยทำอะไรที่รุนแรงกว่านี้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเวลาอันสั้น เหมยบอกให้เธอกินเกี๊ยวต่อไป แต่ก็สัญญาว่าจะหาวิธีอื่นมาให้ ไม่นานหลังจากที่คุณนายหลีออกจากอพาร์ตเมนต์ก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งมาพร้อมกับลูกสาววัยรุ่นชื่อเคทแม่ของเคทได้ยินมาว่าเหมยเคยเป็นสูตินารีแพทย์ที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในจีน และอยากให้เหมยช่วยเหลือลูกสาวของเธอ จากนั้นก็เปิดเผยว่าเด็กสาวกำลังตั้งครรภ์ได้ห้าเดือน แต่แม่ของเธอไม่มีเงินพอจะรักษาที่โรงพยาบาลไหนได้เลย เรายังได้รู้ด้วยว่าเคถูกพ่อแท้ๆของตัวเองทำให้ตั้งท้อง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แม่ของเธอพยายามอย่างหนักที่จะให้ลูกทำแท้ง อย่างไรก็ตาม เหมยปฏิเสธที่จะทำแท้งให้ เพราะเคยยังเด็กเกินไป และตัวอ่อนก็มีอายุครรภ์ถึงห้าเดือนแล้ว ฉันพอจะเดาออกแล้วว่าหนังเรื่องนี้จะไปทางไหน ถ้าไม่ต้องสรุปเนื้อเรื่องฉันคงปิดหนังไปแล้ว เหมยจึงแนะนำให้พวกเขาไปที่คลินิกเถื่อน ซึ่งมีการทำหัตถการแบบนี้อยู่ เหมยก็มีความเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเช่นกัน แต่ไม่ใช่ในฐานะสูตินรีแพทย์ หรือในหน้าที่ทางวิชาชีพใดๆ จริงๆ แล้วเธอเอาตัวอ่อนที่ยังไม่เกิดจากคลินิกมา แล้วนำเนื้อของพวกมันไปผสมในเกี๊ยวของเธอ นี่แหละคือส่วนผสมลับของเธอ เวทมนต์ที่ทำให้เธอดูอ่อนเยาว์ตลอดกาล ก็นั่นแหละกับปาปริก้านิดหน่อย ในอีกด้านหนึ่ง คุณนายหลีตามไปที่โรงแรมที่สามีของเธอพักอยู่ ระหว่างทริปทำงาน เธอรู้ทันทีว่าสามีกำลังมีชู้กับหมอนวด ผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า และดูดีกว่าคนนี้จะมาหาเขาที่ห้องทุกคืน แล้วก็แขวนป้ายห้ามรบกวนไว้ที่ประตู ถ้าคุณพลิกป้ายดูจะเห็นข้อความว่ากำลังโดนจัดหนัก ด้วยหัวใจที่แตกสลายจากการนอกใจของสามี คุณนายหลี่จึงพาเหมยไปที่บ้านของเธอ ที่นั่นทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างเปิดอก พวกเธอพูดคุยกันถึงชีวิตแต่งงานของแต่ละคน และในที่สุดคุณนายหลี่ก็เปิดใจออกมา เธอเปิดเผยว่าเธออยากมีครอบครัว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอกลับไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ นอกจากนี้สามีของเธอยังไปคบหากับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าและดูดีกว่าเธออีกด้วย คุณนายหลี่จึงอ้อนวอนให้เหมยหาวิธีที่จะทำให้เธอกลับมาเป็นสาวอีกครั้งในชั่วข้ามคืน ในขณะเดียวกันอาการของเคทก็แย่ลงเรื่อยๆทุกวัน ตอนนี้เธอตั้งครรภ์อย่างเห็นได้ชัด และแม่ของเธอก็มาหาเหมยทุกวัน ขอร้องให้ช่วยเหลือพวกเขา ในวันถัดมา เหมยตัดสินใจทำหัตถการที่เสี่ยงอันตรายนี้ในอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เธอไม่ได้ใช้ยาชาใดๆระหว่างการผ่าตัด และสามารถนำทารกออกมาได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้ทำให้เคทได้รับบาดเจ็บทางร่างกายอย่างหนัก แต่ตอนนี้เหมยก็ได้ทารกที่บริสุทธิ์ ไม่เคยสัมผัสกับสารเคมีใดๆ ก่อนหน้านี้ทารกที่เธอใช้ทำเกี๊ยวล้วนมีอายุไม่เกินหนึ่งเดือนทั้งนั้น เธอหวังว่าทารกอายุ ห้า เดือนที่ไม่เคยถูกแตะต้องเนี้ยจะเป็นส่วนผสมที่ทำให้เกี๊ยวของเธอมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล อย่างน้อยที่สุด รสชาติก็จะไม่เหม็นสาบเท่าเดิม นั่นมันนั่นเป็นมุกตลกที่น่าขยะแขยงจริงๆ วันถัดมาคุณนายลีมาเยี่ยมเหมย ซึ่งเหมยก็สัญญาว่าจะทำเกี๊ยวให้เธอทาน ที่จะทำให้เธอดูอ่อนเยาว์ลงอย่างเห็นได้ชัด ภายในไม่กี่ชั่วโมง เหมยจึงเข้าไปในครัวและหยิบทารกอายุ ห้า เดือนออกมา ขณะที่เหมยกำลังยุ่งอยู่กับบดเนื้อ คุณนายหลีก็ตัดสินใจแอบดู หญิงผู้น่าสงสารถึงกับตกใจสุดขีด เมื่อรู้ว่าเหมยไม่ได้โกหกเรื่องเนื้อทารก สิ่งนี้ทำให้เธอต้องรีบวิ่งหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ทันที แต่เมื่อเธอไปถึงถนน คุณนายหลีก็เริ่มคิดถึงผลที่จะตามมา ความสวยและความเยาว์วัยคือสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตแต่งงานของเธอยังอยู่ได้ เธอไม่สามารถยอมเสียสามีและชีวิตหรูหราที่มากับเขาไปได้ ดังนั้นเธอจึงกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ที่ซึ่งเธอเฝ้าดูเหมยเตรียมเกี๊ยว และต่อมาก็กินมันด้วยความสนใจอย่างมาก อืม นั่นคือปาปริก้าเลยป่ะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาคุณนายหลี่ก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของตัวเอง ตอนนี้เธอรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและเดินอย่างมีชีวิตชีวา ทุกอย่างยิ่งดีขึ้นไปอีกเมื่อเธอกลับบ้าน และคุณหลี่ชมความสวยของเธอ คุณดูสดใสแทบจะเท่ากับสาวที่ผมนอกใจคุณเลยนะ หลังจากเวลาผ่านไปนานคืนนั้นสามีภรรยาก็มีความสัมพันธ์กันอีกครั้ง ในอีกที่หนึ่งเคทวัยสาวกับแม่ของเธอกำลังเดินทางกลับบ้านด้วยรถบัส เคทเสียเลือดอย่างหนัก เพราะการทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย เธอเสียเลือดมาก จนในที่สุดก็หมดสติและล้มลงบนถนน โชคร้ายที่เธอเสียชีวิตในอ้อมแขนของแม่ทำให้แม่ของเธอเสียใจอย่างสุดซึ้ง ในอีกด้านหนึ่งคุณนายหลี่จัดงานเลี้ยงให้เพื่อนๆ เพื่ออวดความสวยที่เพิ่งได้มาใหม่ของเธอ เธอได้รับการยืนยันนี้อย่างรวดเร็ว เพราะทุกคนต่างทึ่งในรูปลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์ของเธอ แต่แล้วเรื่องก็เริ่มแย่ลง เมื่อเพื่อนๆของเธอบ่นถึงกลิ่นเหม็นคล้ายปลาอย่างรุนแรงที่ออกมาจากก้นของเธอ คุณนายหลี่รู้สึกอับอายมาก จนรีบวิ่งเข้าห้องน้ำและล็อกตัวเองไว้ข้างใน เธอโทรหาเหมยและถามอย่างโกรธเคืองว่ามีตัวอ่อนแบบไหนถูกใส่ลงไปในเกี๊ยวชุดล่าสุด เธอยังขู่ว่าจะไปแจ้งตำรวจถ้าเหมยไม่รีบแก้ปัญหานี้โดยเร็ว โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าคุณหลี่แอบฟังการสนทนานี้อยู่ตลอดเวลา กลับมาที่สายโทรศัพท์ เหมยเปิดเผยว่าเธอใช้ตัวอ่อนที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างสายเลือดเดียวกัน และยืนยันกับคุณนายหลี่ว่าอาการข้างเคียงจะหายไปในไม่ช้า คุณนายหลี่ยังคงโกรธจัด แต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรอ เธอจึงเริ่มดูละครโทรทัศน์เก่าๆของตัวเอง ตอนนี้ขอดูละครของฉันก่อน คืนนั้นต่อมาคุณหลี่ไปหาเหมยและสอบถามเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายของเธอ เขาบอกเขาว่ามันก็แค่ร้านขายเกี๊ยวและชวนเขาให้นั่งสบายๆข้างใน จากนั้นเธอก็เริ่มเตรียมเกี๊ยว พลางอธิบายให้คุณหลี่ฟังถึงข้อดีของการกินเนื้อมนุษย์ และเล่าว่าในอดีตเคยมีการเฉลิมฉลองเรื่องนี้อย่างไร เธอยังเล่าต่อว่าผู้คนในอดีตเคยเอาตัวรอดจากความอดอยากด้วยการกินหญ้าของตัวเอง เนื้อมนุษย์ยังถูกใช้รักษาโรคต่างๆ และแม้แต่ทหารก็ยังเฉลิมฉลองชัยชนะด้วยเลือดและเนื้อของศัตรู หลังจากเหมยทำเกี๊ยวเสร็จ เธอก็นำไปเสิร์ฟให้คุณหลี เขาเริ่มกินโดยไม่ลังเลเลยสักนิด แถมยังดูเหมือนจะสนใจในตัวเธอด้วย เหมยสังเกตเห็นสิ่งนี้ และเริ่มยั่วยวนเจ้าของธุรกิจสูงวัย เธอเปิดเผยว่าจริง ๆ แล้วเธออายุ หกสิบ ปี และดูอ่อนเยาว์ขนาดนี้ก็เพราะเกี๊ยวของเธอเอง ไม่นาน หลังจากที่คุณหลีกินเกี๊ยวเสร็จ เขาก็คว้าเหมยไว้ แล้วทั้งสองก็เริ่มมีความสัมพันธ์กัน ช่วงเวลาของทั้งคู่ถูกขัดจังหวะชั่วครู่ด้วยสายโทรศัพท์จากคุณนายหลี ที่โทรมาขอร้องเหมยอย่างสิ้นหวังให้ทำเกี๊ยวเพิ่มอีก แต่เหมยไม่สนใจคำวิงวอนเหล่านั้น และกลับไปมีความสัมพันธ์กับลูกค้าคนใหม่ของเธอต่อ วันถัดมา คุณนายหลีไปที่โรงพยาบาล และเล่าเกี่ยวกับปัญหากลิ่นตัวของเธอ แต่หมอกลับแนะนำแค่ให้เธออยู่แต่ในบ้าน และกินอาหารที่มีประโยชน์ ขณะที่คุณนายหลี่กำลังจะกลับบ้าน เธอก็เห็นหมอนวดสาวที่สามีของเธอเคยใช้เวลาร่วมด้วยบ่อยๆ คุณนายหลี่แอบตามผู้หญิงคนนั้นไป และในไม่ช้าก็รู้ว่าเธอกำลังตั้งท้องลูกของสามีตัวเอง ด้วยความกลัวต่ออนาคตของความสัมพันธ์ คุณนายหลี่จึงเดินเตร่ไปตามถนน พลางร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็พบเหมยอยู่ในร้านทำผม และอ้อนวอนขอให้เหมยทำเกี๊ยวให้เธออีกครั้ง คุณนายหลี่ยังยืนยันด้วยว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา พร้อมยื่นเช็คจำนวนมหาศาลให้เหมย แต่เหมยกลับเมินเฉย และพูดเย็นชาว่าไม่มีเกี๊ยวเหลืออีกแล้ว คุณนายหลี่ตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงท่าทีอย่างกระทันหันนี้ และเดินออกจากร้านทำผมไปอย่างหัวเสีย ไม่กี่วินาทีหลังจากที่เธอจากไป คุณหลี่ก็โทรหาเหมย และขอนัดพบเธอเป็นการส่วนตัว ฉากเปลี่ยนไป เราเห็นตำรวจสองนายรีบวิ่งไปที่อพาร์ตเมนต์ของเคส พวกเขาพบแม่ของเธอกำลังถือมีดที่เปื้อนเลือดอยู่ในมือ มีการเปิดเผยว่าผู้หญิงคนนั้นได้แทงสามีของเธอจนเสียชีวิต เพราะสิ่งที่เขาทำกับลูกสาว ข่าวร้ายนี้ไปถึงเหมยในเวลาไม่นาน เธอจึงรีบเก็บข้าวของออกจากอพาร์ตเมนต์ทันที เมื่อคุณนายหลี่ไปที่อพาร์ตเมนต์ของเหมยในเวลาต่อมา เธอกลับพบว่าตำรวจกำลังบุกค้นอยู่ หลังจากนั้นคุณนายหลี่จึงกลับไปที่โรงพยาบาล ที่ซึ่งเพื่อตามหาหมอนวดสาวคนนั้นจนเจอ หญิงสาวคนนั้นเปิดเผยว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ได้ ห้า เดือน และคุณหลี่สัญญาว่าจะให้เงินก้อนโต ถ้าเธอคลอดลูกที่แข็งแรงให้เขาได้ คุณนายหลี่กลับรู้สึกดีใจกับข่าวนี้อย่างน่าประหลาด และบอกว่าเธอต้องการให้เอาเด็กออก เพื่อแลกกับสิ่งนี้ เธอยินดีจ่ายเงินเป็นสองเท่าจากที่สามีของเธอสัญญาไว้ หมอนวดสาวตอบตกลงทันที และเราก็เห็นคุณนายหลีขอร้องลูกสาวว่า อย่าใช้ยาใด ๆ ระหว่างทำแท้ง ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่า เธอต้องการสร้างเกี๊ยวของตัวเอง เพื่อรักษาความงามของเธอไว้ ภาพยนตร์จบลงด้วยเหมยเดินอย่างระมัดระวังบนถนนพร้อมข้าวของของเธอ ขณะที่คุณนายหลี่กำลังสับทารกเพื่อเตรียมเกี๊ยวไว้กินเอง กดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอแบบนี้อีก เปิดแจ้งเตือนและกดไลค์เพื่อช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ